ล่าสุดตอนไหน
2023 Summer
นี่ปีไหนละ
2025จะ2 ปีแล้ว
กูบอกแล้วเบคอนจบหนึ่งแต่ไม่อาจจะไม่แชมป์ในมุมกู
ถ้าไม่จบเพถ้าเทออไม่จบแชมป์กูว่าพี่ยุ่นน่าจะมีฉุนแล้วว่ะตอนนี้พูดตรงๆว่าพี่ยุ่นมีฉุนแล้วว่ะถ้าอย่างนั้นถ้าไม่จบแชมป์จริงๆมีฉุนอยู่นะ กูคิดว่าเขาก็น่าจะฉุนอยู่อ่ะ มันจะเป็นอย่างนี้ตลอดไปไม่ได้เว้ยพี่ยุ่นก็บอกอยู่มันจะเป็นอย่างนี้ตลอดไปไม่ได้เว้ย
นี่บอกกูกำหมัดแล้วนะ
แต่ตั้งแต่สุดท้ายก็ต้องดูนะอยู่ว่ามันจะเป็นยังไงถ้าวันนั้นมัน7 เกมแล้วมันพลาดเกมสุดท้ายอันนี้ก็ต้องยอมกันของแบบเนี้ย แต่ถ้าแบบวันนั้นมาแบบโดนเข้าสายบนแต่โดนตรวจ4-0นั้นก็อีกเรื่องนึง มันต้องดูว่าวันนั้นโดนสกอร์เท่าไหร่ด้วยถ้าสมมติมันเสียจริงๆอ่ะ
โอเค เราจะมาคุยเรื่องต่อไปเลยปะ
อ่ะเราไปเรื่องนี้กันดีกว่าเรื่อง week หนึ่ง
week หนึ่งขอหาแป๊บ
เรามาพูดคุยการแข่งขันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างเราเอาแค่1-4ก่อนเอาแค่1-4
ก่อนแล้วกันนะ โอเค
อ่ะเอาแค่ครึ่งแรกก่อนคู่แรกฟูเซน PSG ฟูเซนคู่แรกตลอดไป ตลอดไป
เรา week หนึ่งถึง week สี่เราจะไม่
ตลอดไป
เพราะเรายังไม่เห็นในการแข่ง แต่เราฟันธงคร่าวๆโอเคป่ะ week หนึ่งถึง week สี่เราฟันธงเลย
มากันเป็นโบไหนนะ
โบห้าครับโกโบแบน
อ่ะฟันธงฟูเซนกับ PSG
ฟูเซนผ่านตลอดครับ
ฟูเซน
ฟูเซนผ่านตลอด แต่กูว่า PSG
กู
มีแค่บอกว่า PSG ผ่านไปเฟิร์สวัน
ต่อไปคือ KOG กับทารอน
ทารอนผ่านตลอด
ทารอนแต่ไอ้คู่เนี้ย EA กับบุรีรัมย์ big match อีเหี้ย
big match
แล้วกูยังไม่พูด
เอาตั้งแต่หัววันนะ
ข้อ KOG ทารอน กูจะบอกว่า KOG เป็นทีมที่เล่น week แรกไม่แย่ขนาดนั้น มีโอกาสลุ้นพลิกได้หรือไม่ก็แพ้ 3-2 สำหรับ KOG นะ ต่อเลย
ถ้า 3-2 อันนี้โอเคสนุกมีถ้า KOG 3-2 อันนี้สนุกละลีกจะสนุกขึ้นถ้ามา 3-2 มาอย่างนั้น
EA กับบุรีรัมย์ใช่ไหม
กูให้ 3-2
มี 3-2 แต่ไม่รู้ออกใคร
ใช่
แต่ไม่รู้ออกใคร
กูฟันให้ ออกบู 3-2
จริงๆแอบจะบุรีรัมย์เหมือนกันนะแต่ กูว่า EA ถ้า EA ถ้า EA มันยิ่งกว่าก็ EA อ่ะไม่รู้เหมือนกัน ยากอ่ะ
ยาก
อืม
เพราะมันไม่
อืม
ไฮด้า KOG
KOG
แอบภาษีให้ไฮด้าอยู่ภาษีแอบให้ไฮด้าอยู่
KOG
ถ้า KOG ถ้า KOG ชนะไฮด้าเตรียมจบท้ายตารางได้เลย
เอาสัก
เตรียมท้ายตารางได้เลยอย่างนั้นนะ
ไอ้ตารางเหรอ
เบคกับ EA
เอาง่ายๆวันอาทิตย์คู่เดือดสองคู่แบบโอ้จะบ้าตายเอาเวลาไหนมาเอาเวลาไหนมาดู
เบคกับ EA
3-2แต่ไม่รู้ว่า
เบคกับ EA ขอ 3-1 เบคอนแล้วกันพอ 3-1 เบคอน 3-1 เบคอน
กูให้ เออกูให้3-2ฝั่ง EA ฟูเซนกับทารอนโห
ฟูเซนทารอน
ฟูเซน3-0
กล้วยเรา3
ฟูเซน3-1
กล้วยเรา3-0
แล้วก็
เอาวะเริ่มมีแตกๆแล้ววะ
เบคกับบู
เบคกับบุรีรัมย์
อีเกียเฮ้ย
เอาไปตั้งแต่หัววันเลยเหรอวะมาตั้งแต่หัววันเลยเหรอวะ
ไม่ดีพี่จะกับเพื่อนรักเพื่อนเก่า
เออน้องเลิฟน้องเลิฟอะน้องเลิฟ
เลิฟน้องเลิฟ
บู
น้องเลิฟอะ
นาคอสหรือบูคองครับ
เบคอน3-0แล้วกัน
3-0เอ๊ะบู3-0ดิ
กล้วยเบคอนอ่ะ3-2อ่ะแต่ที่เราพูดมานี่เอาไว้ดูใน in game
ดู in game แต่อันนี้คือค่าฟันธงแบบคร่าวๆนะ
เอาแบบคร่าวๆเลย คือแบบไม่ต้องพูดอะไรเยอะ in game ครับว่า
นาคอนหรือเพจครับ
ว่าเป็นยังไงว่าดูกันว่า
เออ
วิสอง KOG กับ
KOG EA
KOG EA เหรอ
EA 3-0ผ่านตลอดค่ะ
ให้ได้กับดาว 3-0
เดี๋ยว กูให้ EA 3-2กูพูดจริง
เซนอะไรบอก3-2
เออขอเหตุผลว่าทำไม
กูเคยบอกไปแล้วว่า KOG เล่น2 week แรกดี ก็ตามที่กูพูดเลย
แต่มันถ้าเป็น3-2แบบนี้กูว่ามันก็สนุกนะกูว่าลีกไทยมันจะเริ่มมีความแบบว่าความสนุกความอะไรพวกนี้นะที่กูจะได้ดูอะไรยาวๆนานๆได้เพื่อให้แบบว่าเป็นแบบว่า
KOG เป็นทีมที่เล่นต้นเกมดี แต่นี่มองว่า KOG เป็นทีมที่เล่นต้นซีซั่นดี
ไม่ต้นซีซั่นดีแต่กลางซีซั่นกับท้ายซีซั่นอ่ะ
แต่อย่าเพิ่งตีกันนะไอ้คนนี้ก็ดีแหละแต่แค่แซวแซวแรงนิดนึงปกติ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคือเป็น
อย่ากันอย่ากัน
ใจเย็นนะ
KOG เป็นทีมที่เล่นต้นซีซั่นกับท้ายซีซั่นดี บอกอย่างนี้ดีกว่า
ใจเย็นนะ
ไม่ได้อะไรกันแต่แค่แบบรู้สึกว่าคำเขาแรงแต่ก็พูดกัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันไม่ได้แรงเลยปกติปกติมากเว้ย
ต่อไปฟันธงแล้วใช่ป่ะไฮด้ากับบู
ตอนแล้วฟัง EA แล้ว
เออ
ไฮด้ากับ
ไฮด้าบุรีรัมย์บุรีรัมย์ผ่านตลอด
บุรีรัมย์
ตลอดแต่พีจีกับ EA อ่ะ
PSG กับ EA ใช่ป่ะ
ให้ EA ว่ะก็ให้ EA ผ่านตลอดอ่ะ
A 3-0
แต่คู่ข้างล่างอ่ะบิ๊กแมตช์เหี้ยเป็นเหี้ยอะไร
เหมือนกันคิดว่า3-0เหมือนกันเบคอน
กับทารอนใช่ไหม
ที่อยู่ในค่อยตาละไปเรื่อยนะคุณนี่ก็
อ่า
ไปเรื่อยนะ
ไปเรื่อยไปเปิดจริงๆดีโน่ไปเรื่อยไปจริงๆเอ้ยเมื่อไหร่จะเห็นคู่ฟูกับบุรีรัมย์วะ
จบไลฟ์20 คนเดี๋ยวมีอะไรจะพูด บอกงี้เลย
โอเคไปดันให้ถึง20 เมื่อกี้เห็น
ดัน มีอะไรจะพูดเรื่องจริง
ไปหาคนมาก็ได้ครับเดี๋ยวมันก็ไปได้
ช่วยกันเป็นช่วยกันกดใจให้มันระบบหลอกดันคนเข้ามาดูหน่อยมา
ดันมามีอะไรจะพูดจริง
จะได้เพราะมันมีเรื่องอยากจะพูดจริงๆ
แต่มีเรื่องจะประกาศมีเรื่องจะประกาศอยู่
แต่จะพูดเท่าที่พูดได้เนาะไม่พูดอะไรนะ
เอาที่ได้เอาที่ได้เดี๋ยวกลายเป็นลีกเดี๋ยวกลายเป็นลีก
เดี๋ยวกลายเป็นลีกใช่ต่อไปคือ
เดี๋ยวกลายเป็นลีกไปหมด
PSG กับบู
ต่อไปบุรีรัมย์ผ่านตลอด
บุรีรัมย์
บุรีรัมย์ผ่านตลอด
มากดไปไฮด้ากับทารอน
เอาจริงปะ
ให้ทารอนวะ
ไม่เอาจริงปะไอ้นี่กูขอพูดหน่อยว่าพูดไฮด้ากับทารอนคือกูไม่ได้หวังอะไรขนาดนั้นแต่ถ้าสองทีมเนี่ยกูขอดูตรงที่ใครเล่นหลุดมากกว่ากัน
กู
งั้นกูจะเอาให้เป็นไฮด้าเป็น 3-2
ไฮด้า 3-2 กูให้ทารอน
3-1
เออ
ส่วนคู่สุดท้ายฟูเซนเจอเบคอน
เบคอนนี่ไงคู่เฮียกับเฮียเฮียมาแล้วไงคู่เฮียมาแล้ว
เบคอนว่ะชั่วในสามแบตไม่ไหวกูเห็นแล้ว
กูว่า 3-0 ไม่น่าพลิก 3-0 ไม่น่าพลิก
3-0 แบบคีนอ่ะ
กูว่า 3-1
3-0 ไม่ตูน 3-0 แบบล้างจาน
ล้างจานโอ้วันนี้
กูว่า 3-1 กูว่า 3-1 เซนขึ้นนำก่อน
กลับมาล้างจานนั่นแหละ
โอเควิก3
3-0โกโฮวัด
ล้างจานจ้าล้างจานล้างจานจ้า
กดไปกดไป
จานจ้า
ประมาณนี้ประมาณนี้อ่ะต่อ
จะบอกว่าวิก3ไม่ได้ save นะ
อ้าวกินนี่
วิก3ไม่ได้ save น่าจะไม่ได้ save อีกวันนี้
แป๊บนึงแป๊บนึง
ไปขอเวลา save
ไม่นานไม่นานไม่นานดันโพสก่อน
ไม่นานแต่ตลอดไป
เฮ้ยฟิล์ม
ไม่นานแต่ตลอดไป
ฟิล์มทำไมกูรู้สึกว่าเหมือนวิสามทำไมพอกูรู้สึกว่าวิสามมันเหมือนว่าเหมือนกูจะเอ็นไปทางขวาหมดเลยวะ กูเอ็นไปทางขวาหมดเลยวะ
ทางใครวะ ทางใครนะถอยรอบเมื่อกี้
ฟูเซนไฮยา
หนักขวาใช่ไหม
เออหนักขวา ทำไมกูรู้สึกว่ามันเป็นหนักขวาวะ
เดี๋ยวให้เปิดก่อนเดี๋ยวให้เปิดก่อน
สักครู่ มา เจอละอ่ะ
หนักขวาฟูเซนไฮด้าให้ฟูเซนว่ะไฮด้าน่าจะยังไม่ฟื้น
ให้ฟูเซนนะ PSG เบคอน
เพราะฟูเซน
เบคอนผ่านตลอด
PSG เบคอนเบคอน3-0งานไม่หนัก
เอทารอน
เอ
เอทารอนทารอนไอเอให้เอไปเอนี่กว่า
KOG บู
เวลาดิ
เออรออะไรอ่ะ
แล้วก็ไฮด้าเบค
เบค
เบค
ไฮด้าเบค3-0อยู่แล้ว
แต่กูข้างล่างอ่ะกูขอมาไว้เลยว่า กูขอเลย
คู่เดือด
3-0บุรีรัมย์ได้
ฟูเซนได้3-0
3-1บุรีรัมย์แล้วกันว่ะ
3-0
3-1บุรีรัมย์แล้วกัน
กู3-0 1 3-0
แอบตรงออกแต่ตรงแอบออกเกมศูนย์อยู่ใช่ใช่ใช่ แต่ยังไงก็เชียร์ว่า3-1
KOG PSG
3
ให้ KOG แล้วกัน
โดน
KO กูให้ PSG กูบอกแล้วหลัง week 2 KOG ฟอร์มจะเริ่ม drop
ก็ต้องรอดูในเกมอ่ะ เราก็ต้องรอดูในเกมครับว่า เพราะเราก็พูดได้แค่ไม่เต็มปากเพราะว่าบางอย่างเราก็ตรงบางอย่างเราก็ไม่ตรง
การคาดเดาส่วนใหญ่ไม่ต้องอะไรมาก week สุดท้ายก่อนที่จะคุยอันนี้มองเห็นความชัดเจน PSG ทารอน
บอกว่าขอ20คนไปเหลือ9คนโอเคถือว่าเป็นแค่นี้แล้วกัน
เออแล้วกัน
PSG ทารอนทารอนดี
เออ
ทารอน
เนี่ยกลับมาแล้วโอเค
กูจะกับ
ทารอน
แต่ผลซ้อม
กูเซนทารอนไอ้เซนดิเอ้ยทารอนไอ้เอดิ
เปอร์เซ็นต์ EA ให้ EA แต่ผลซ้อมคืออย่างที่บอกผลซ้อมบางทีมันก็
เอ
เราอยากให้ดูแข่งจริงมากกว่า คือซ้อมมันก็
ใช่อยากให้เป็นแข่งจริงๆซ้อมส่วนซ้อม
คือเราอยากเห็นแบบว่า แต่ละทีมเขาเตรียมแผนมายังไงเขาเตรียมการรับตัวมายังไงด้วย
แต่ถามว่าซ้อมดีมีผลไหมก็มี
มี
มี
ก็มี
ในแง่ความมั่นใจนะ
ใช่
แต่ถ้าแมตช์แรกแพ้แล้วก็อีกเรื่องหนึ่ง
เออ
เออ ต่อไปอะไรครับ
ต่อไป
KOG เบค
เบคดิ
KOG เบค3-0มาตลอด
ไฮด้าปารีส ไฮด้า3-2
ไฮด้าปารีส ไฮด้าว่ะปารีสน่าจะไม่รอด
แต่เนี่ยคู่บิ๊กแมตช์ทารอนกับบู
บู3-1
ชอบบุรีรัมย์เนี่ยเกิด บุรีรัมย์3-2แล้วกัน
เออ3-2
ฟูเซนกับ KOG
ฟูเซนกับ KOG
ฟูเซน
ฟูเซน
กูว่า KOG ว่ะ
แล้วก็
โอเค
ไฮด้ากับ EA
EA
EA โอเค อันนี้คือจบ week 4แล้ว อ่ะถึงแม้ว่าคนน้อยก็จะพูดแล้วกันนะ
เหลือ9คนเนี่ยถือว่ารู้แค่นี้แล้วกันเก็บไว้แล้วกัน
เก็บไว้แล้วกัน
ไม่ แต่เราจะไม่ได้พูดอะไรที่มันแบบไอ้นี่นะบอกก่อน
พูดเยอะไม่ได้เดี๋ยวการมีเรื่องไว้เอา
เดี๋ยวว่า spoil
spoil โอเค spoil สั้นๆก็คือ พยายามติดตามไลฟ์ที่เกี่ยวกับ RoV ของผมทุก week อันนี้ย้ำก่อน ถามว่าทำไมต้องพยายามติดตามทุก week หลังจากจัด tier เราน่าจะกลับมาเดี๋ยวผมคือมีเวลาประมาณ 2-3 วันเนาะเดี๋ยวผมจะรีบทำให้เร็วที่สุดในการลงใน tier make พยายามจะทำให้เร็วที่สุดเนาะ แต่พยายามทำให้เร็วที่สุด แล้วพยายามจะมาอาทิตย์เย็นทุก week จนจบ week 8ถ้ามีเหตุขัดข้องอาจจะไม่เห็นผมแต่เดี๋ยวจะให้เพื่อน2คนเป็นคนดำเนินรายการ อันนี้เดี๋ยวไว้ดูกันเป็น week by week เนาะ โอเคไหม แต่ล็อกวันไว้แล้วก็คือเป็นอาทิตย์เย็น แต่ในกรณี week แรกที่มันแข่งวันจันทร์เราอาจจะมาจันทร์แต่จันทร์ของเราอ่ะอาจจะรีบกลับบ้านแต่ไม่รู้ว่าจะถึงกี่โมงอาจจะขึ้นประมาณ สี่ทุ่มครึ่ง ห้าทุ่มโดยประมาณอ่ะ แบบพยายามเป็นไปได้คือก่อน สี่ทุ่มครึ่งถ้าเป็นไปได้จะพยายามคุมเวลาไว้ อันนี้บอกไว้คร่าวๆ ถามว่าทำไมต้องอาทิตย์เย็น จริงๆก็ไม่ได้อยากทำอาทิตย์เย็นหรอกแต่จันทร์ถึงศุกร์ด้วยความที่งานผมแต่ก่อนผมทำงาน contract เนาะแต่เดี๋ยวนี้ผมทำงานประจำแล้วการทำงานประจำแล้วผมเพิ่งผ่านโปรเนี่ยบางทีมันก็คุมเวลาและงานผมมันเป็นงานที่แบบ คุมเวลาไม่ได้ด้วย อะไรก็เลยแบบว่าพยายามแบบแต่ดีหน่อยที่มันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็เลยใช้อาทิตย์เย็นตรงนี้ให้เป็นประโยชน์ อธิบายไว้อย่างนี้แล้วกัน โอเค เรื่องที่จะประกาศนอกจากอาทิตย์เย็นแล้วพยายามติดตามไว้ทุกอาทิตย์เย็น เพราะว่า ในเร็วๆนี้ จะบอกว่าไงดีถ้าวีคไหนดึกเกินเดี๋ยวเราจะหาเวลามา แบบกำลังดู
ยังไม่แจกของใช่ไหม
ยังใช่ไหมเฮ้ยเหมือนเฮ้ยเหมือนคุณ spoil แล้ว เหมือนคุณ spoil
หรือว่า leak หรือว่า leak
เออ
ขอคิดก่อนแป๊บนึงนะ
แจกของเปล่าต้องถามก่อนจะแจกของอะไรเปล่า
คุณจะมีของอะไรหรือเปล่าจะมีของแจกหรือเปล่า
มีของแจกอ่ะบอกงี้แล้วกัน
เอ้ย
แต่
เงื่อนไข
ว่าจะมีของแจกเปล่า
เงื่อนไขเดี๋ยวขอคิดก่อน
เดี๋ยวค่อยคิด
เดี๋ยวค่อยคิดเดี๋ยวพวกผม
แต่เกี่ยวกับ RV นี่แหละ
แน่นอน ไม่ต้องห่วงเลย RV แน่นอน มา
มีของมาแจกเดี๋ยวก่อนว่าแจกอะไรยังไงนี่ยังไม่รู้เดี๋ยวว่ากัน
เดี๋ยวให้พวกผมสองคนไปคุยกันก่อนว่าจะแจกยังไง
เดี๋ยวผมคุยกันก่อนก็ได้ว่าเป็นอะไรเดี๋ยวว่ากันก็ของเอาไม่เลยเดี๋ยวว่ากัน
ไม่ไอ้อีกเรื่องหนึ่งคือ อยู่ใน8 week นี้แหละ ถ้าตามทุก week เดี๋ยว week ไหนเซอร์ไพรส์แจกก็คือแจก
เราจะแจกครับ ถ้า
แจกตามใจอ่ะแจกตามใจเจ้าของช่องอะไรเนี่ย
อันนี้ไม่ leak เนาะ ถูกป่ะ
ไม่ได้ตามใจ
หวังว่าไม่ leak นะหวังว่าไม่ leak
ไม่อ่ะ
ไม่กลับอ่านไปอ่านเงื่อนไขดิกลับไปอ่านเงื่อนไขก่อนว่า leak วะกลับไปเช็คกันเลยเช็คกันเลย
ก็แจกของ
อ่านเงื่อนไขก่อน
แจกของไอ้ที่อะไรวะ leak อ่ะ
ไม่ชัวร์นะชัวร์
ชัวร์นะ
ก็แจกของไอสัตว์
อาจจะ
อาจจะเป็นเสื้อก็ได้ เสื้อที่กูมีก็ได้ leak อะไร ไหนมึงตอบกูมา
นั่นน่ะดิ
ได้เลยนะ
นั่นแหละอาจจะบอกเขาบอกว่าอ๋อยังไม่ต้องบอกเขาว่าเราจะแจกให้เงียบไปยาวเลยฮาเลยนะ
แป๊บนึง กูขออ่านแป๊บ
โอเคประมาณนี้คร่าวๆสำหรับ part 2เกี่ยวกับโปรลีกที่จะเกิดขึ้นเนาะวันนี้ก็กี่ชั่วโมงแล้ววะ
นี่ไง
1 ชั่วโมง 50 จะ2 ชั่วโมงละ
โอเค
เฮ้ยอย่าไปโชว์อย่าโชว์ในไลฟ์นะ
ไม่โชว์กูดูอยู่ดูละ ก็คือแจกของนี่แหละอาจจะแจกของ RV แจกของ RV
แน่นอน
คิดว่าไม่ leak นะหวังว่าไม่ leak แหละอย่า leak เลยถ้า leak เราอยู่ไม่ได้
เราจะบอกว่า
ขอร้องอย่า leak อะ
คือเราจะมีการ
เอาเป็นว่าเราติดตามกันว่าแจกอะไรแต่แค่บอกว่ามีแจก เราติดตามแล้ว
อ่ะถ้ามึงบอกว่ามันวีคใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวกูแก้กันแจกแก้วน้ำที่กูมีอยู่เนี่ย ง่ายๆเลย
คนแปลกระดาษ
แจกจริงเปล่าแก้วน้ำนะ
แจกจริงเปล่า ถ้า
มึงดู
ถ้ามาจากของ
ไม่เอาแก้วน้ำใช้แล้วเออ
โอเคเนี่ยมีแก้วน้ำคิงตันเนี่ย
ไม่เอาแก้วน้ำแจก ไม่เอาแก้วน้ำแจกแล้ว
เนี่ยแก้วน้ำคิงตันนะ โอเคเนี่ย มีแก้วน้ำคิงตันเนี่ยอันนี้ไม่ได้แกะเนี่ยเห็นปะ
เออ
อ่ะ
เคนว่าเฟสเคนตึงขึ้นไหมครับซีซั่นนี้ตึงขึ้นไหมหรอ
ก็เราดูในหน้าเกม
มันคือรวมคนกลับบ้านเก่าอ่ะ
ก็รอดูครับ
มันคือรวมคนกลับบ้านเก่าอ่ะ
ไม่แต่จะบอกว่าเนี่ย อันเนี้ยนี่ไงของแจก
โอเคโอเคเมื่อกี้ฉันขอตอบแชทขอตอบแชทกันขอตอบแชทกัน
ตัวทีนะ นี่
ขอตอบแชทก่อนมันคือรวมคนกลับบ้านเก่าถามว่าจะกลับมาโหดไหมคิดว่ายังไม่โหดยังโหดไม่พอคิดว่ายังโหดไม่พอ
นี่ไงของแจกของแจก
เอาเป็นว่าอาจจะแจกอันนี้แล้วกันว่าเป็นอย่างนั้นแล้วกัน
ใช่อาจจะแจกอันนี้แต่เราไม่รู้เพราะว่าเราก็ไม่ได้อะไรรู้เยอะ
แต่ผลซ้อมก็เอาเรื่องอยู่อีผลซ้อมมาตัวดีเลยทำให้เหลือมันจะทำให้แพ้เนี่ยเห็นมาหลายทีมแล้วเห็นผลซ้อมดีๆอ่ะ
ใช่
อีผลซ้อมดีๆสุดท้ายแข่งกันเร็วเฟลอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
เละ
ก่อน
เกินเละเกิน
นั่นแหละเราดูแข่งดีกว่าเว้ย
ก็ต้องรอดูว่า line up แต่ละทีมเป็นยังไงก็ต้องรอดูในเกมว่าแต่ละเกมอ่ะแต่ละทีมเขามีการ draft เป็นยังไง
ใช่มันต้องดู detail แต่ละเกมแบบละเอียดละเอียดเลยว่าอะไรยังไงเกิดอะไรขึ้นกันบ้างใน shot by shot
ว่าพลาดตรงไหนมีจุด
เออคุณว่าไงว่า watch party ดีกว่าว่ะตูนกูว่านะ watch party
วัดไม่ได้
แต่เราไม่เอาเกมขึ้นนะ
อาจมีคนดูปะล่ะถ้าแบบไม่เอาเกมขึ้นน่ะเราแบบ
ใช่ต้องถามว่าไม่เอาขึ้นจะอยู่กันไหมดีกว่า
ถ้าไม่เอาเกมขึ้น
watch party แบบไม่เอาเกมขึ้นจะอยู่กันไหมถ้าไม่อยู่มันก็ไม่อยู่ดีแล้วก็คุยกันนะ
ใช่เพราะว่าตอนนี้ยอดไม่ถึงที่พอที่จะยื่นได้
ยอดเขาต้องการยอดเท่าไหร่
แสนนึงไงเหมือนตอนที่บอกแสนนึงไงหรือว่าเขาจะบอกเกมใหม่ไม่รู้เหมือนกัน
นี่ทำให้เร็วที
โอ้ยห้า
ใช่เขาจะได้ดูบอสบอซ่ากันใช่เข้าใจอยู่ก็เดี๋ยวรอไว้แบบเมื่อในอนาคตเดี๋ยวไว้ถ้ามันทำได้จริงเราค่อยมาทำดีกว่าแต่จัด tier น่าจะมีเหมือนเดิมเดี๋ยวกูรีบทำรูปขึ้น
จัด tier ใช่ไหมก็ค่อยๆหน่อยค่อยๆไปค่อยๆไป
ค่อยๆไปค่อยๆไปแล้วกันอย่างที่บอกถ้า watch party แบบคู่นั้นมันเดือดแบบอยากคุยอยากคุยอยากคุยกันแบบออกไลฟ์เลยนะอันนี้อาจจะโผล่มาให้ขึ้นอยู่
ส่วนปอซ่าถ้าเป็นไปได้จะลองขอลองไปดูว่ามีโอกาสไปจอยเขาไหมแต่ไม่แน่ใจนะ
เดี๋ยวคุณอยากจะเห็นมันไปโผล่ช่องนู้นก็ได้นะคุณก็ดูแลมันดีๆแล้วกัน
ไม่รับปากนะบอกก่อนไม่รับปากเลยแต่ถ้าทำได้ก็จะไปถ้าเขารับนะเพราะขอลองคุยกับพี่ปอดูละเรื่องความเป็นไปได้แต่ยากบอกก่อนเลยว่ายากแต่ถ้าเห็นก็อย่าได้แปลกใจ
ก็ฝากดูแลหน่อยนะครับ
ก็มีโอกาสประมาณ 5% แล้วกันนะ
5% เลยเหรอวะ
ก็เยอะแล้ว5%ช่องเขาใหญ่
แล้วช่องคนล่ะ
ก็ยังอยู่ตรงนี้ อยู่มาเรื่อย
อยู่ตรงไหน
ประมาณนี้กันเดี๋ยวอีก
แล้วกัน
2 นาทีก็5แล้ว ประมาณนี้ดีกว่าเราพักผ่อนดีกว่าพรุ่งนี้ทุกคนต้องมีงานต้องทำกันนะครับผม
ไว้เจอกันในจัด tier เนาะมา
ไว้เจอกันในจัด tier week หนึ่งนะ
มาทุก week
ครับผม
โอเคโอเคโอเคไว้คุยกัน
ไว้คุยกันครับ
แต่วันนี้ขอลาไปก่อน
ใช่
บ๊ายบาย
ขอบคุณทุกคนครับผมที่เข้ามาดูกันนะครับผมก็ติดตามด้วยนะครับเจอกัน week หน้าสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บาย
แป๊บนึง
เห็นไหมแชทยังเตือนเลยอย่าออกอาการใจเย็นเยอะ เดี๋ยวโดนแขวนอย่าออกอาการเยอะ